หลีกแล้วเว้ยกูรู้แล้วว่ามึงอยู่หม้องนี้ว่ะ
กลางคืนติ มันมืดติ
เออกลางคืนเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันกงใหม่เป็นสัญลักษณ์
ตื่นเช้ามาบ่เหลือจักหน่อยว่ะ ไปเบิ่ง
ซุมนั้นเอาไปเบิด
เกลี้ยงมินลินเลยหมู่เอาไปหมดแล้ว
เอามันบ่เหม็นติดผ้า
นี่แม่นสิเฮ็ดจั่งใด
กูสั่งมาว่าติ
เขาเกือบตายน้ำ
อืม
เขาเอาอั่นเหื้อไม้เห็นไหม
อืม
มาทำเป็นบ่วงแม่นบ่
อืม
เป็นบ่วงลอด เหื้อไม้ก็เสือกเป็นหนามบัดนี้ ก็ยาวจากนี้ไปจักพัดลมนี่ล่ะ
อืม
ก็คือมุดน้ำแล้วก็ไปจั่งซี้แหม
อืม
โอ้ยน้ำเกาะบัดนี้ เกือบขึ้นบ่ได้แหมเกือบตายน้ำอีหลีเดะปีนั้น โอ้ยตายตายตายวะ บาด
ประสบการณ์หลายแนวอยู่
พอมายามมื้อวัน
กว่าเราสิ กว่าเราสิมีชีวิตมาฮอดปานนี้เนาะ
ครูก็ไปผูกคอตายอยู่ข้างเทิงต้นไม้
เนี่ย
อืม
เด็กน้อยลาดตระเวนไปก็หักไม้
อืม
ผู้ออกก่อนก็หักไม้เป็นลูกศรไปอะ
เออสัญลักษณ์
ไปนี่ไปนี่แม่นบ่ล่ะ
นำกันไปตั่วติ
ไปปึ๊บก็ไปเห็นครูผูกคอตายอยู่เทิงต้นไม้
อืม
ห้อยอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
โอ้ยเด็กน้อยผู้หญิงบางคนเหลอเลยไหลแบบ เอาบ่อยู่เลย สติแตก
ไปแกล้งเขาติครูก็ดาย
แม่น
ไปทำท่าผูกคอตาย
โอ้ยว่าแม่นผูกอีหลี
เขาฝึก
อืม
ฝึกสมาธิ
อืม
ผู้ลางคนแล่นไห้ไหลเลยผู้หญิง สติแตกเขาเรียกว่าสติแตก
อืม
ก็เฮ็ดเป็นตาเฮ็ดก็เฮ็ดอันนี้เขาเป็นตาย้านร้ายเนาะ เฮ็ดอันนี้เขาก็ได้
บักอันกัดขี้หามันชื่อบักอัด เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่มีชีวิตอยู่อยู่
กัดขี้แห้ง
ซาวหยังก็ได้ว่าแต่ดังเปาะว่าติ
มันเป็นคนมักกัดท่อนไม้เล่น
อืม
นิสัยคนมันติดเนาะ
อืมไม่ใช่ในสิแก้เคล็ดได้ว่าติ
หานั่งหักนิ้วเนาะบางคนก็นั่งเคลียร์
อ่า บุคลิกคนไม่เหมือนกัน
แม่นเนี่ย เกาะเกาะอยู่แหละหักอยู่จักสิหักหยังนักหนาเนี่ย
ก็คือโทรศัพท์ล่ะ นั่งโทรศัพท์ก็จักอิหยังเดะบัด
อืมเคลียร์ไป
อืม อยู่หั้นล่ะ
เว้า
นั่ง
แม
โทรศัพท์
เกยเท้าไม่เขี่ยดินนี่เลยว่าติ
่น อืม อยู่จั่งซี้ล่ะ
เจ้าเขียนหยัง
เอาเพลงนี้มีอีหลี
ชาวบ้านเว้าให้ได้ยินนี่
เรานี่แหละเห็น
อืม
แต่ว่าพี่กานต์นั่นเป็นคนเอา เอาพล็อตไปให้ครู ครูเพลงเขาแต่ง
อืมก็เรื่องนี้ล่ะว่าติ
เอาไม้เขี่ยดินนี่แหละ
นั่งก้มหน้าเศร้าข้างเกยเขาเอาไม้เขี่ยดินชาวบ้านเว้าให้ได้ยินทุกข์บ่สิ้นญ้อนคิดนำผู้บ่าวนี่
อืม
เพลงนี้มันมันร้องขึ้นแล้วมันเห็นเลยมันเห็นอันนั้นเลยเดะ
ตึกสูง
มันเห็นเรื่องราวเลยเดะ
ตึกสูงประมาณนั่นล่ะล่ะ ประมาณต้นยูคานั่นล่ะ
เออ
เราอยู่ประมาณชั้นที่สามที่สี่
เออเหลียวลงมา
เหลียวลงมานางหนึ่งก็
นั่งเออ
โทรศัพท์ บ่แม่นโทรศัพท์เดะนั่งยองยองแหม
นั่งนั่งยองยอนั่งยองยอเออแล้วก็เคลียร์
นั่งยองยอแล้วก็ บ่แม่นเฮ็ดจั่งซี้
อืม
นี่แหม จั่งซี้แหม
เออ
มีไหม
เออหมดอาลัยตายอยากแล้ว
เออ ทางเกยเขา เราก็เลยว่า เอ้า พี่การแกไปยืนสูบยาแล้วเห็น
อืม
เราเลยเอามันเป็นพล็อตเพลง
อืม
ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
แสดงว่านี่ตัวต้นต้นฉบับอะ
ไส
คันสิเว้าต้นฉบับเรื่องราว
เราบ่แม่นต้นฉบับพี่การ
บ่พูดถึงว่าไปเห็น
มื้อ แม่น
เห็นเรื่องราว
เห็นน่ะเห็น เห็นนำเพิ่นนั่นล่ะ
ผู้แต่งก็แต่งเป็นเรื่องเป็นราวดีเนาะ
พี่การเลาเลยว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่พล็อตเพลงกันนะว่าซั้น
อืม นั่งก้มหน้าเศร้า ข้างเกยเขาเอาไม้เขี่ยดิน
ใส่ผ้าถุงพร้อมเดะ
ชาวบ้านเว้า ให้ได้ยิน ทุกข์บ่สิ้นย้อนคิดนำผู้บ่าว
อา
อ้ายคนเฮือนไกลแม่นบ่ เห็นยามใดก็พลอยซึมเศร้า ฟังเสียงแม่อ้อยกินข้าว
หมู่นี้เสริมเอาดอก
ก็ยังว่ามันก็เป็นเรื่องราว
แต่ว่าไอ้ ทางเกยเขาไม้เขี่ยดินนี่เห็นอีหลี อยู่หลังบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ มันเป็นสลัม
อื ม
นางนั้นใส่ผ้าถุงดอก คือคนพม่านี่ล่ะ
ได้ยินบ่น้อยหลายปานนี้นะเพลงเกิดจากตัวเด้ เพลงดังอยู่จนว่าผู้ร้องตายแล้ว
ผู้ร้องตายแล้ว
เออ
ผู้ให้พล็อตเพลงเขาก็ว่าตายแล้วเดะ
เอ้
การ หรือจั่งใดก็บ่รู้ได้ยินแต่เขาว่าตายแล้วเขาว่า
อื ม เขาว่า
แม่นเขาว่า
เข้ากับใครเนี่ยเข้า
พอละมันจะหมดก่อนเขา แซ่บแซ่บ
หมดก่อนไผเดี๋ยวนี้อ้าย
เออเอามาให้กินแหม
อืม
ปลาทูก็แม่นเดะนั่นแน่
ลองดูข้าวเหนียวจิ้มดูเลย
กินไปกินมามันปีกกัน
ติดติดคอ
ยำให้มันแหลก
นี่แม่น้ำกินไหมเฮ้ย
เดี๋ยวปลาทูไหม
น้ำกินน้ำล้างมืออยู่
ยำแหลกแล้ว
ปลาทูมันต้องมีข้าวดิ
หน้ารถ
แล้วก็นี่ดิ
นั่นเด้ข้าว
ก็นี่ได้เข้าแหม
ข้าวเจ้าติน่ะ
เออข้าวเจ้าเลยเดี๋ยวข้าวเหนียวบ่
บ่มันยากดอก กินก็กินนำกันตั่วเนาะ สิมากินผู้เดียวจั่งใด บ่แม่นพระ
<laughs>
ผู้หนึ่งสิมากินผู้หนึ่งมานั่งเบิ่ง เอารับพรโยม
อ้ายเลาบ่ทันได้กินข้าวเดะเนาะ
อ้าวทำไมถึงรับพรล่ะ
เฒ่าไปเอาอันนั้นมาให้อ้ายเลา
ทีแรกอาตมาว่าจะแจกมิตทีนนั่นแหละ
ใหญ่
หือ
พอดีมิทีนมันหมดโยมเอ้ยเหลือแต่พร
ทอดทอดซี้ไปเอามาเลาบ่ทันได้กินข้าวเดะ
กินบ่เฮ้ยกินข้าวบ่
กินแล้วเนาะ
บ่มีทอดซี้นเด้
กินอยู่
ไปเอามา
หามากอะกิน
อ้อ บ่ทันได้กินข้าวเลยอยู่บ้าน
ให้เลา เอออ้ายเลาทันกินข้าวเดะ
แต่ว่าข้าวบ่ทันได้จกมาเลย
เดี๋ยวไปเอาอั่นโฟมนำแม่ใหญ่แหลมก่อน
ไปเอาลงมาเจ้า
เออจกข้าวมาพร้อมเลย
โทรศัพท์ไปเด้อ
ไว้นี่บ่เป็นหยังดอกบ่หลงดอก <laughs> อ้าเอาไปไว้หม้อง ในอั่นกำลังอิหยังเกาะกำลังตัดผมอิหยังเกาะตัดผมบ่
เอ้ยยังไปเดี๋ยวเฮ้ยใกล้ดิ รอเต้นไปนี่
เอาลงมาเถอะไป
เออบ่ยากดอกเพิ่นน่ะมาก่อนเนี่ยยามไปเต้นอย่าเอามาพูดมันไกลแต่ปูไปก่อน
<laughs> โอ้ พากันเว้าเรื่องขำขันลางโอ๊ยเว้าเรื่องขำขันแล้วก็เว้าเรื่อง
เรื่องลูกเสือครูว่าให้ฝึก
แต่สมัยเก่าใหม่ก่อน
ว่าให้ซาวเคลียร์หาอิหยังก็ได้ทางหลัง คันหักแล้วดังเปาะเป็นสิเป็นไม้แห้งเลยก็ได้ไปเลยไปนั่นเขามอดว่านั่นน่ะ
นั่นล่ะสิมาเคลียร์หญ้า
เสียงเสียงดังเปาะ เสียงดังเปาะเลยหยิบมาเลยมากัด <laughs> มันขี้ ขี้หลอดแห้ง
โอ๊ย ก็สิบ่หินติเนาะ
มันก็หินนั่นตั่ว
อยากแล้วความเคยชินเนาะเอออันใดได้ได้ใกล้มือก็ใส่ปากไว้ก่อนเนาะ
เป็นใดพี่น้อง พี่น้องคือกินข้าวอยู่ก็สิ
มันมาถูกน้ำลายมันก็สิหินโลดตั่ว
ถึกดังพร้อมเด้อ
<laughs> เฮ็ดได้แล้วมันเข้าปากแล้ว
มันค่อยฮากอยู่หมดคิดพ้อบ่ได้ก็สิฮากอยู่หมดมื้อหมดคืนล่ะ
เต้นขวมหัวไปปึ๊บ คุบขี้ปึ๊บเลยตั่วยกขึ้นมา คือขี้แท้วะ ดมเบิ่ง ฮ้วย
ขี้อีหลีว่าติ
คือขี้แท้เลยเลียเบิ่งอันนี้ เอ้าห่ามึงเอ้ย
ขี้อีหลี
ขี้อีหลีจั่งให้กูคุบว่าซั้น
<laughs>
<laughs> ไปมันชื่อดังพอดีนะ เอามาคือขี้แท้ว่าซั้น เลยต้อยมาเลียเบิ่งซั้นเดะ แล้วเอาลิ้นแตะเบิ่งแล้วว่าโอ๊ยห่ามึงเอ้ยขี้อีหลีแต่เหยียบมือกูคุบ ทำไมเอามือคุบ เอาตากลงไปพู้นกางออกไป พู้นน่ะ หาหม้องค้ำให้มันกางอีกแล้วนะ สารพัดแต่เฮ็ดไปดอกเอ้า
หาไฟมาบ่ ไฟบ่แจ้งเนาะ
แยง
ไฟหลอดบักใหญ่อะโลด
ไฟหอยไฟเพิ่นอันนี้เออ นี่นั่งไกลเลยบ่มีพี่น้องไปเล่นนำ
เขาหาบ่พ้อแล้วจักจอดอยู่ไสบัดนี้ แต่หมู่บ้านบ่ไกลเราก็ยังบ่ไปเรานอนเลยบัดนี้ได้ศาลาดีนอนบ่ลุกเลยบัดนี้คืนนี้
เย็นคักเนาะหนาวเลย
สาวเดียวละซุมนี้ก็สิ ลงแล้วก็สินอนนี่แล้วมื้อนี้ ป่าหญ้ากางเต็นท์น่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ไปหักไม้